ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีพิจิก คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกาถึงวันที่ สิบห้า เดือนธันวา จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างกับชีวิตของคุณในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า เดือนเมษายน ชาวราศีพฤศจิกนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ตำแหน่งงานใหม่หรืองานใหม่นะคะ หรือท่านใดที่กำลังมองหางานนะคะ ก็เป็นโอกาสดีของคุณแล้วนะคะ คุณจะมีงานเข้ามานะคะสำหรับชาวราศีพฤศจิกอย่ามัว จมปักอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าขี้เกียจนะ ชาวราศีพฤศจิกนะคะ ต้องมีความขยันอดทนนะคะ แล้วก็สู้ต่อไปนะคะ คุณเป็นราศีของนักสู้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะด้านสุขภาพนะคะ ชาวราศีพฤศจิกเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ เส้นเอ็นข้อเข่าต่างๆนะ แล้วก็อาจจะรู้สึกแบบปวดต้นคอก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นที่เท้านะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ช่วงนี้ ด้านความรักของชาวราศีพิจิก ท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ควรจะหาโอกาสนะคะ ที่จะพากันไปพักผ่อนบ้างก็ดีนะคะ เพื่อเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ อาจจะไปท่องเที่ยวบ้าง พักผ่อนบ้างก็จะดีไม่น้อยค่ะคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้ก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ หรือคุยกันถูกคอ ก็ให้ดูๆกันไปนะคะ มีโอกาสได้เจอคนที่ดีนะคะ แต่ว่าเราต้องเช็คดูให้ดีก่อนนะคะ ว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะคะ หรือเขาคุยกับเราคนเดียวไหม เขาอาจจะอาจจะคุยกับคนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ การเงินคุณมีโอกาสที่จะมีโชคนะคะ ฟุกๆ หรือบางท่านถ้าหากว่าทำเรื่องขอกู้อยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เงินกู้นั้นด้วยนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ เอ่ยปากเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินนั้น หรือบางคนเนี่ยก็ทำงานนะคะ ค้าขายก็มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาแบบฟลุกๆด้วยเช่นกันนะคะ หรือท่านใดที่ทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะ ยิ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะสำหรับคุณค่ะ เรื่องการขับรถนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าขับไปแล้วก็ดูโทรศัพท์ไปคุยไป อันนี้ อันนี้ไม่ดีนะคะ แล้วก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่อง โทรศัพท์เช่นกันนะคะ บางทีโทรศัพท์เราเนี่ยมันอาจจะใช้งานไม่ได้ หรือว่ามันอาจจะหายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอ่อเก็บให้ดีๆด้วยนะคะ หรือว่าถ้าถึงเวลาที่มันต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนด้วยนะคะ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกท่านใดที่อยากมีลูกนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีลูกได้มีบุตรได้นะคะ หรือบางบางคนเนี่ยก็กำลังมองหาเรื่องอาจจะรับลูกน้องใหม่ มีบริวารใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็มีด้วยเช่นกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็ต้องเอ่อไปรับเลี้ยงเด็ก หรือมีเด็กๆเข้ามาอาศัยในบ้านในเรือนนะคะ อาจจะเสียงดังบ้างหรืออะไรบ้างนะคะ ก็อย่าไปรำคาญเขาเลยนะ แล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของหายแล้วได้คืนด้วยนะคะ ท่านใดที่ทำของหายนะคะ มีโอกาสที่จะได้คืนมา อ๋อ แล้วอีกเรื่องนึงนะคะ พูดถึงเรื่องของเก่านะคะ ได้ของคืนมาเนี่ย รวมถึงได้ทรัพย์ ทรัพย์หรือเงินทองก็ได้นะคะ ที่คุณควรจะได้แล้ว เอ่อ มันเหมือนมันหลุดลอยไปนะคะ หรือ เอ่อ หายของหายก็ได้นะคะ แล้วคุณจะได้คืนนะคะ รวมถึงคนรักเก่าๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะหวนคืนกลับมาชาวราศีพฤศจิกท่านใดที่ต้องการมีบุตรนะคะ ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้บุตรด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่กำลังมองหาลูกน้องบริวาร หรืออยากได้ลูกจ้างใหม่ หรือคนงานใหม่นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ลูกน้องบริวารเข้ามาด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็จะมีเด็กๆเข้ามาอยู่อาศัยด้วยนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปรำคาญเขานะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือท่านใดที่รักหมารักแมวนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ได้หมาได้แมวเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะ ท่านที่รักสวยรักงามนะคะ ช่วงนี้ก็จะหาช่องทาง หรือสรรหานะคะ ทำให้ตัวเองเนี่ยดูอ่อนวัยลง ท่านที่เกิดราศีพฤศจิกก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยคือภาพรวมที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้กับชาวราศีพฤศจิกนะคะ แต่ว่ามันจะมีแยกแยะออกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านใดที่เกิดในวันต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไปนะคะ มากน้อยต่างกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เป็นชาวราศีพฤศจิกนะคะ ชาวราศีพฤศจิกแล้วเกิดวันอาทิตย์นะคะ โดยภาพรวมเลยนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิดมากนะคะ แล้วคุณก็ต้องดิ้นรนนะคะ ต้องทำนู่นทำนี่นะคะ เป็นคนที่มีความขยันนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่เพียบนะคะ แล้วก็ลงมือทำนะคะ ถึงแม้ว่าทำแล้วมันอาจจะเหนื่อย หรือมันทำแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมามากนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าไปท้อกับมันนะ แล้วคุณก็ไป ขุดคุ้ยโปรเจกต์เก่าที่คุณเคยทำนะคะ เอามาทำให้มันดีขึ้นก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าไปเคาะสนิมนั่นเองนะ เกิดราศีพฤศจิกนะคะ ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยเป็นภาพรวมๆนะคะ โดยรวมที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วคราวนี้เนี่ยคนเราเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นต่างกันมากน้อยก็ขึ้นอยู่ที่เกิดวันอะไรด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงท่านที่เกิดวันต่างๆนะคะ แล้วเกิดราศีพิจิกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ วันเกิดวันอาทิตย์นะคะ เกิดวันเกิดวันอาทิตย์แล้วเป็นคนเกิดราศีพฤศจิกนะคะ ก็คือ คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีโปรเจกต์เยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะ แต่ว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่สำเร็จเนี่ย คุณก็ควรจะริเริ่มลงมือทำไปก่อนได้แล้วนะคะ อย่ามัว เอ่อ ท้อแท้ใจอยู่เลยนะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เดือนเมษาเนี่ย มันยังไม่มีผลอะไรนะคะ แต่ขอให้คุณลงมือทำไปก่อนนะคะ หรือบางโปรเจกต์ที่คุณคิดเนี่ย มันอาจจะเป็น คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากนะคะ แต่ถ้าคุณขยันขันแข็งมีความอดทนนะคะ สู้ต่อไปมันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ สำหรับชาวราศีพฤศจิกแล้วเป็นคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ และเป็นคนเกิดราศีพฤศจิกเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคนที่มีความหวาดระแวงมากพอสมควรอยู่แล้วนะคะ เป็นคนอาจจะจู้จี้จุกจิกคิดวนเวียนก็ได้นะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะก็จะเยอะหน่อยนะคะ นะ ก็แต่ถ้าเป็นวัน ช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะอารมณ์หงุดหงิดง่ายหรือ จิตใจ ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นดึงสติกลับมานิดนึงนะคะ นะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารแล้วเป็นคน เกิดราศีพฤศจิกด้วยนะคะ โอ้ ก็ที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะ หรือไม่อยากจะทำอะไรนะคะ หมดไฟก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ลุกขึ้นมาได้แล้วนะคะ สำหรับชาวราศีและราช ชาวราศีพฤศจิกและเป็นคนเกิดวันอังคารนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธราศีพฤศจิกนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็อย่ามัวแต่คิดนะคะ ให้ลงมือทำด้วยนะคะ แล้วก็พวก ของมึนเมานะคะ ก็แนะนำว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวจะดีกว่านะคะ ไม่งั้นน่ะเขาจะทำให้ชีวิตคุณลำบากแน่นอนนะ แต่ถ้าคุณคิดที่อยากทำ งานแล้วมันเกี่ยวกับโลกออนไลน์หรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับดวงชะตาของคุณมากนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ พฤหัสแล้วเป็นคนเกิดราศีพฤศจิกด้วยนะคะ ก็จะเป็นคนที่ คิดถึงแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ คิดถึงเรื่องบุญกุศลนะคะ แนะนำว่าช่วงนี้ทำบุญเยอะหน่อยก็ดีนะคะ สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะ แล้วก็ทำดีๆนะคะ แล้วคุณก็จะ ได้ดีด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีพฤศจิกแล้วเกิดวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ ท่านที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ช่วงนี้คุณกำลังอยากจะ มีไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ อยากจะ ทำงานหรืออะไรก็ได้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยให้ลงมือทำนะคะ ให้ลงมือทำริเริ่มได้แล้วนะคะ หรือบางคนก็รักสวยรักงามมากนะคะ อยากจะทำตัวเองให้สวยให้ดูเด็กดูดีก็ได้นะคะ หรือจะทำศัลยกรรม ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะคะ หรือท่านใดที่ จะมีความรักนะคะก็มีได้นะคะช่วงนี้ก็ดูให้ดีด้วยนะคะก็จะมีความโดดเด่นมากนะความรักของชาวราศีพิจิกแล้วเป็นคนเกิดวันศุกร์นะคะแต่ ก็มีข้อเสียนะคะคือคุณต้องดูให้ดีด้วยนะคะว่าเขามีเจ้าของไหมนะคะดูให้ดีก่อนนะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะแล้ว เกิดราศีพิจิกนะคะโอ้โหก็จะเป็นคนที่อาจจะพูดจาแข็งหน่อยนะคะช่วงนี้นะคะใจร้อนไปนิดนึงนะคะใจเย็นหน่อยนะพออ่าแล้วก็ขับรถขับอะไรเนี่ยก็ อย่าขับเร็วมากนะคะ หรือออกตัวแรง นะออกตัวแรงตอนออกตัวแรงเนี่ยตอนตอนออกตัวเนี่ยแรงแต่ขับบทจะช้าก็ช้าเกินนะคะหรือนึกจะทำอะไรกระทันหันทำอะไรก็ระมัดระวังหน่อยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะวันพุธกลางคืนเนี่ยช่วงนี้นะคะ คิดทำงานนะคะคิดทำงานเกี่ยวกับเรื่องโลกออนไลน์เนี่ยถือว่าเหมาะสมกับคุณมากๆเลยนะคะ ก็ลองทำดูนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกแล้วเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ